สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นิวจะมาทำขนมจีนนะคะ น้ำกะทิปลาทูนะคะ ทุกคน ส่วนผสมก็จะมีทำน้ำพริกเองเนาะ มีใบมะกรูดนะคะ มีกระชาย มีหัวหอม มีตะไคร้ มีพริกนะคะ ขาดไม่ได้คือกระชายนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมทุกอย่างไปต้มนะคะ ทุกคน เราก็จะเอาไปต้ม โอเค ต้มลงไปนะคะทุกคน ต้มลงไป นี่ เทเลยนะคะ เทเลยนะ เอาสมุนไพรทุกอย่างต้มลงไปค่ะ ต้มลงไปก่อนเนาะ นี่นะคะ ทุกคน ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ปลาทูออกมาแล้วค่ะ สองตัวนะคะ สองตัวในการทำขนมจีนน้ำน้ำยาปลาทูนะคะ ทุกคน แม่นิวเอาปลาทูไปทอดก่อนนะคะ ทุกคน อันนี้ทอดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมานั่งแกะเนื้อกันนะคะ ทุกคน ก็ตอนนี้ปลาทูก็ได้มาแล้วนะคะ ทุกคน อืม เราก็จะแกะเนื้อไปค่ะ แต่แกะเนื้อนะคะทุกคน เอาแต่เนื้อ แกะเนื้อไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ อันนี้ก็แกะไปเลยนะคะ เราก็แกะแล้วนะคะ ทุกคน ใส่จานไว้เลยนะคะ แกะแล้วก็ใส่จานไว้เลยนะคะ นี่นะคะ แกะไปเรื่อยๆนะคะ แกะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ ขนมจีนเรารออยู่แล้วนะคะ ขนมจีนกับผักนะคะ เครื่องเคียงนะคะ เราก็พร้อมแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้หลังจากที่เราแกะปลาทูเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็สมุนไพรที่แม่นิวต้มไปเมื่อกี้นะคะ ทุกคน ก็มีพริก มีกระเทียม มีกระชาย มีหัวหอมนะคะ มีข่า มีตะไคร้นะคะ ที่แม่นิวต้มไปเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปั่นรวมกันนะคะ ทุกคน จะเอาตรงเนี้ยไปปั่นรวมกัน เพื่อที่จะได้ให้เป็นน้ำยาปลาทูนะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปปั่นกันนะคะทุกคน ว่าปั่นออกมาเสร็จแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะ ลุ้นไปค่ะ นี่นะคะ เราจะเอาส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ใส่ลงไปในโถปั่นกันค่ะทุกคน ใส่ไปในโถนะคะ เพื่อที่จะเอาไปทำการปั่นนะคะ อืม โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราทำการปั่นแล้วนะคะทุกคน ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่ว่าเมนูปั่นเสร็จแล้วนะคะทุกคน ส่วนผสมทุกอย่างก็ปั่นเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะไปทำการนะคะทำการทำน้ำยาอ่ากะทิปลาทูกันนะคะ นะคะ ตอนนี้เราก็ตั้งน้ำอ่าใส่น้ำมันนิดนึงนะทุกคน แล้วรอนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเอาไอ้ที่เราปั่นอ่ะ ส่วนผสมที่เราปั่นใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะทุกคน เออ นี่ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ส่วนผสมทุกอย่างแม่นิวก็จะเอาเคี่ยวลงไปในนี้นะคะ แล้วแม่นิวจะไม่ใช้ไม่ใช้กะทินะคะ ทุกคนแม่นิวจะไม่ใช้กะทินะคะ แต่แม่นิวจะใช้สิ่งนี้แทนนะ คือนมนี่เองนี่ค่ะ แม่นิวจะใช้นมนะคะ ทุกคน แม่นิวจะไม่ใช้กะทินะคะ เพราะว่าข้อดีของนมคือมันไม่บูดง่ายนะคะ ทุกคน เดี๋ยวรอชมกันต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็รอเวลานะคะทุกคนรอเวลาให้นางเดือดนะคะ อ่าให้น้ำแกงของเราเดือดนะคะทุกคน ที่แม่นิวทำอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวแม่นิวจะได้แยกเอาไว้อีกที่หนึ่งเนาะคือเอาใส่หม้อนะคะแต่ว่าเอาตอนนี้คือเอาใส่กระทะไปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาใส่หม้อทีหลังนะคะเพราะว่ากระทะเขาปากเขาค่อนข้างกว้างเนาะ ก็จะเห็นได้ชัดกว่าอะไรเงี้ยค่ะเราเราชมกันต่อไปนะคะ เราชมกันต่อไปนะคะทุกคนตอนนี้ก็ประมาณนี้ที่เห็นเขียวๆนี่คือใบมะกรูดนะคะที่แม่นิวปั่นไปพร้อมกับอ่าสมุนไพรทุกๆอย่างนะคะทุกคนรอต่อไปนะคะ แป๊บนึงนะคะรอให้น้องเดือดก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำแกงของเราก็เดือดปุบๆแล้วนะคะทุกคนปรุบๆแล้วนะคะ เดือดปุบๆแล้วนะคะทุกคน อ่าอันนี้น่าทานมากเลยค่ะ เดือดปุดๆแล้ว อันนี้คือน้ำยานะคะน้ำยาปลาทูนะคะ วันนี้เราไปตลาดเราซื้อแต่ขนมจีนกับถั่วงอกมานะคะทุกคน เพราะของทุกอย่างเรามีอยู่ในตู้เย็นนะคะ ที่แม่นิวไม่ใช้อ่ากะทิเพราะว่าแม่นิวรู้สึกว่าถ้าเราใส่นมไปอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้อ่ามันนุ่มค่ะมันอร่อยนะคะเราก็ไม่มีกะทิด้วยนะคะแล้วเรามีนมอยู่เราก็เลยเอามาดัดแปลงนะคะในการทำนะทุกคนใครอยากจะอ่าลองทำเหมือนแม่นิวก็ลองลองได้นะคะทุกคน ลองได้นะคะทุกท่าน เดี๋ยวรอให้น้องสุกอีกสักแป๊บนะคะทุกคนรอต่อไปนะคะ โอเคไหมคะตอนนี้ก็ถือว่าได้ที่แล้วนะคะทุกคนได้ที่แล้วนะอันนี้พอดีแม่นิวมีปูอัดอยู่ในตู้เย็นนะคะแม่นิวก็เลยใส่ปูอัดลงไปนะคะ อ่าอันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะทุกท่านยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งดำให้แม่นิวด้วยนะคะกดเลิฟกดถูกใจนะคะไว้เพื่อแม่นิวจะได้ทำคลิปหน้าต่อไปนะคะทุกคนขอบคุณนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วนะคะน้ำยาปลาทูของแม่นิวนะคะทุกคนคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะที่เข้ามารับชมนะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ